ไม่รีบใช่ป่ะ โอเคงั้นควีนก่อนควีนก่อน ตอนนี้มีใคร มีใครแบบกำลังแบบ fever อะไรไหม มีแบบกระแสอะไรกระแส เดอะเออเดอะสตาร์ดูดูดูเชียร์ใครเมื่อคืนดูว่ายอดลูกทุ่ง แกมโบ้ นะใครเชียร์แกมโบ้ขอเสียงหน่อยแกมโบ้ ใครเชียร์แล้วไม่ออกเสียงขอให้ เยอะผมรู้เยอะผมรู้ว่าเยอะไม่นิสัยแฟนคลับผมว่าเยอะ เชียร์ไปเถอะเชียร์ไปเถอะ เดี๋ยวก็กลับมาตายรังอยู่ดี มีความมั่นใจตัวเองสูงมากนะครับสำหรับผู้ชายคนนี้ ชิจัมโบ้เมื่อคืนใครใครดูน้องปิ่นร้องปะ พอไหม พอเนาะ มีใครมีใครกลับไปดูเดอะสตาร์ย้อนหลังไหม ดูปีไหนปีไหนครับ แหมพร้อมเพรียงเชียว เหมือนเตรียมกันมา แม่ดอกซา แม่ดอกทองกวาวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่หนีหน้าโซนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ ขอบคุณครับ โอ้โห ตอนผมประกวดนะใจผมเนี่ยตึบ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 คนเงียบกิ๊บเลยผมกลัวว่า เขาเงียบเพราะว่าเขาไม่ get หรือเปล่าว่าเพลงอะไรวะหรือว่าแบบเงียบเพราะอะไรแต่พอร้องจบเท่านั้นแหละครับ เขาเรียกว่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าแผนเราแผนซ้อนแผนนะก็ถือว่าทำให้คนดูได้เซอร์ไพรส์แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็มีคนที่ ชื่นชอบผมมากขึ้นนะครับผมคิดว่า หลายคนน่าจะรู้จักผม จากเพลงนี้แหละ ใช่ไหม นะครับ ตอนอยู่ที่บ้านนี่ผมไม่รู้เลยว่า คะแนนเป็นยังไงหรือว่ากระแสข้างนอกเป็นไงเพราะว่าเราก็จะไม่รู้เรื่องภายนอกนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเราก็ลอยลำมานานแล้วอะไรเงี้ย พอมานั่งดูย้อนหลังก็เออเก่งจริงว่ะผู้ชาย อ่ะสวัสดีให้ของได้นะครับ ทำไมอ่ะ ขนมหวานนี่ยังอ้วนไม่พอ นะครับก็ กระแสดีฮะกระแสดีมากเราต้องเช็คกระแส ตอนหลังว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ ตั้งแต่รอบ รอบแรกเลยไม่ใช่ดิ รอบแรกผมเนี่ยไม่มีใครรู้จักผมเลย ผมผมไป ผมไปแถลงข่าวเชียงช่องเก้า เขามีป้ายไฟกันหมดไอ้นี่ไม่มีใครเลย มีน้องปั๊กอะไอ้ตัวตัวอ้วนๆอะ คนเดียวเลยแบบยืนแล้วก็ถือป้ายเป็นเขียนเอานะคนอื่นมีป้ายไฟผมก็แบบน้อยมากแบบ ไม่มีใครเชียร์ผมเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอร้อง มีคอนเสิร์ตมาเรื่อยๆเพลงแรกว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็นยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกใส่ท่าน ในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดเรา เปิดความ ใจ สายตาว่าเราควรยืนมองดู อยู่เหนือหัวใจปัญหาและจะเห็นทุกเรื่องราวง่ายๆ เมื่อทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ แล้วก็มา โอ้นี่เราไล่ไปคิวนี้ดีไหมดีไหมเราจะได้แบบอยู่นานๆอยู่นาน วิสองเพลงอะไรอ่ะ ตั้งแต่เมื่อเออ มันทำให้ เปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบเจอไอ้ด้วย และสำหรับฉันในก่อนความรักคือการคว้ามาแต่ในวันนี้ฉันเปลี่ยนความรักคือการให้ไป เพื่อจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มาพบเธอ เหมือนเล่นคนละคีย์อ่ะ อ่าวิสาม ตอนนี้กำลังเปิดกันอยู่นะฮะเปิด Google ดูอยู่เพราะว่าจำไม่ได้เหมือนกันผมรู้ วิสามเป็นอะไรครับ โปรดส่งใครโอ้โหวินี้พีค วินี้พีค ตอนกรรมการด่านี่หน้าแบบทำหน้าไม่ถูก หูดับครับผม โปรดส่งใครมาเออร้องเต็มที่ เกินไป อยากจะรู้ว่าเธอ เป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ ทำให้ฉัน เปลี่ยน ที่ทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร มันทำฉัน ผมฟังผมฟังในหูนะ เพี้ยนหมดเลยจริง นะฮะก็เป็นสิ่งที่เราก็มันก็ต้องมีโดนด่าบ้างอะใครจะมา perfect ทุกอาทิตย์อะ วันนี้เป็นเหรียญนะฮะ ขอบคุณมากตบมือ เป็นเหรียญบอกว่าให้งานบวชเก็บไว้ให้ทำตั้งใจทำมากๆกับพี่ๆที่โรงพยาบาลขอบคุณมากนะครับผม น่ารักมาก ก็เดี๋ยวหวังว่าวันไหนถึงก็คงจะมีเพิ่มเติมมาอีกนะ เพราะว่าคนน่าจะเยอะ นะ อ่ะหมดยังหมดยัง ไม่เบื่อเหรอฮะ กลับไปดูคลิปที่บ้านก็ได้ เอาวีต่อไปเพลงอะไรเพลงอะไร พยุงเพลงเมื่อกี้ร้องไปแล้วยังไม่มีเพลงนี้ ฮะ ลูกทุ่งร้องไปแล้วเอาข้ามไป หลังจากลูกทุ่งปุ๊บผมได้เงินผมได้ทองจากคุณป้า อ่าแล้วก็ได้ได้พระจากเอกิโกะนะฮะ ให้กระเทยกระเทย อันนี้ผมเริ่มรู้กระแสแล้วเริ่มรู้กระแสเพราะมันแอบสอดไส้เข้าไป เขียนจดหมายเข้าไปในพระเป็นแบบจตุคามวันอาทิตย์ทำเป็นโคมใหญ่ๆเข้าไปเขียนว่ากัน เฮ้ยเรื่องโชว์ไม่ต้องห่วงโชว์มึงดีมากมึงพูดเยอะๆหน่อย การนภัสสามวิ สัมภาษณ์ทีไรในบ้านสามวิทุกทีนะคนอื่นพูดกันยาวครับผมก็ชอบกินไข่ปลาคาเวียร์มาตั้งแต่เด็กๆนะ ครับเก่งวายุครับออกคนแรกครับผม แหมขี้โม้จริงพี่ชายผม หลังจากลูกทุ่งไปปุ๊บเป็นเพลง อ่ะฉันไม่กลัว มันมีสองเพลงป่ะ อีกเพลงนึงคือเพลง ของที่เธอไม่ได้รัก สักพักเธอคงจะคว้างทิ้ง แต่สิ่งที่รักจริง เธอก็ทิ้งไม่ลง ต่อไปต่อไป การแก้มโอ้นี่พีคจริงๆนะพีคมากไม่ใช่เหรอ ผมขอข้อมูลที่ถูกต้องสักคนได้ไหมฮะ เดี๋ยวต้องเถียงกันเลย เรื่องราวก็ผ่านมาล่วงเลยนานมากแล้ว ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอมฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้ต้องแลกสลาย ไอ้ลิได้ขอ แลกทั้งใจ คนละทีละ ต่อให้ต้องแลกสลายก็ยอม นะฮะ แล้วก็ กันแก้มเนี่ยผมว่าอันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่แบบ ทำให้นะ มันลอยลำขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่งคือร้องจบปุ๊บก็นายกคอมเมนต์เลย นะคือช่วงเด็กบ้านการเมืองช่วงนั้น นะครับร้องเสร็จปุ๊บก็ตัดเข้าสู่ ท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะครับโอ้การแก้มร้องดีมากเมื่อกี้นี้ ร้องไงลืมแล้วอะ ใครเป็นแก้มผมเลยเนี่ยแก้ม
ยากละยากละ
นายกบเป็นแก้มหน่อยนะ ทำตัวดังหน่อยแล้ว ร้องไงนะ
อย่าใกล้กันเลย
โอ้จำแม่นก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลย
จะคิดให้มันมาก
เอามาชนกัน มันคงไม่ดีเท่าไหร่ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุด จะได้ไหม อย่าเก็บเอาไว้ให้มันลุกลาม พีคพีคมากนะแล้วก็เป็นมินิคอนเสิร์ต นะครับก็ ชวนคุณพ่อมาร้องด้วย ไก่จ๋า ไม่ใช่เพลงนี้ เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง เนี่ยเสียความรู้สึกเลย เมื่อกี้แบบกำลังร้องเพราะๆอ่ะ คุณก็บอกว่าเออร้องไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาย้อนเอา โอ้ผมไม่มีอารมณ์ร้องแล้ว ร้องอะไรร้องอะไรเอาเปรียบเธออะไร ก่อนหน้านี้คืออะไรอ่ะ น้ำตาแสงใต้โอ้โหอันนี้พีคจริง ใช่ไหม พอคำว่านวลแสงเพชรคือมันมีแสงบางอย่างที่ลอยมาพอดีแล้วคนปรบมือดังมากเพราะว่ามันแบบมันออร่า จริงๆไม่เชื่อคุณกลับไปดูคลิปเอา จังหวะเนี้ยนวลแสงเพชรมันเหมือนมันเหมือนแสงแห่งเดอะสตาร์ที่เป็นที่หนึ่ง มันส่องลงมาที่ผมอ่ะ แล้วเหมือนผมรู้ว่าผมจะได้อ่ะ แต่ตอนนั้นผมไม่รู้ผมมารู้ทีหลัง อ่าฮะก็เป็นน้ำตาแสงใต้ผ่านไป แล้วก็ เอาหนุ่มสุพรรณ
เอาหนุ่มสุพรรณหน่อยหนุ่มสุพรรณ
หนุ่มสุพรรณครับหนุ่มสุพรรณ
เออ
ไม่ได้ซ้อมมาอะไร
ร้องสดร้องสด ร้องสดเลย
สำเนียงภาษา ฟังดูก็เชยสิ้นดี เพื่อนฝูงล้อกันบนปีว่าพี่ก็มาน้องก็มา อันนี้ก็มีแสงบางอย่างเหมือนกัน นะฮะก็ น่ารักนะน่ารักนะอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
จ้า น่ารักจ้า
อะไรต่อ ฮะ จะได้ไม่ลืมกันครับคาราโอเกะ จะได้ไม่ลืมกัน จะได้ไม่ลืมกัน มันขึ้นมาแบบอีสานบ้านเฮาอ่ะ ร้องไงร้องไง โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวนเรื่องราวของเธอ ตลอดไป จนวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมกัน ขอบคุณครับ หมดยัง
ยัง
หมดเถอะ ข้างหลังฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ ฉันเหมือนคนที่โดนกระแทกข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจ เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร ไม่มี อีกแล้วก็เธอไม่มีเหลือสักอย่าง อยาก จบปุ๊บเป็นอะไรฮะ รักแท้เหนือกาลเวลายังไม่มีเพลงนี้ รักแท้ดูแลไม่ได้ เล่นกีตาร์ด้วยนะโอ้โหเสลอเลยเล่นผิดด้วย ฉันมันคนงอเนื้อใครใคร มีรักแท้ จะรู้ค่ามันก็สายเกินไป ปวดร้าวคิดอยากย้อนเรื่องราวแค่ไหน ได้แต่ ขอบคุณมากครับ หมดยัง
ยัง
ผมต้องมาร้องเพื่ออะไรเนี่ย เอาเพลงสุดท้ายนะ
ระยะทำใจ
เพลงสุดท้ายเป็นแชมป์
ระยะทำใจ
คนในฝั่งฟ้าด้วยเหรอ คนในฝั่งฟ้าเพลงตอนแรกเลยนะ คุณดูเดอะสตาร์ปีไหนมาครับ คนไม่เอาถ่าน ใช่ ใช่ไหม พูดแล้วนะ แล้วก็
ระยะทำใจหน่อย ระยะทำใจหน่อย
ระยะทำใจ นะฮะ
อยากฟัง จบเพลงนะจบเพลงนะ ร้องเพลงนะ
อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อในใจต้องรอถึงเมื่อไร ก็กลัวเธอไม่ตั้งใจ สุดท้ายวันรอไม่เหลืออะไร ยิ่งซ้ำเติมความเสียใจให้คนที่มันรักเธอ ครับผมนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับที่เราได้ ได้พบได้เห็นแล้วก็ได้ มีความสุขนะกับวันเวลาเก่าๆที่ผ่านมาทั้งเพลงต่างๆที่เราร้องมาแต่ละวีแต่ละวีแล้วก็ จนถึงทุกวันนี้นี่ก็มี มีใครจำได้ไหมว่าผมร้องทั้งหมดกี่เพลง เหมือนอายุคุณนั่นแหละ ถ้าถามอายุคุณก็หูเหมือนกันอะ กี่เพลงมีใครมีใครทำสถิติไหมฮะ เยอะนะเยอะมากนะครับอัลบั้มแรก เรากันเองอยู่แล้วแต่แต่แต่ต้องแค่นี้มีให้พูดถึง เขินเลยไหม ไกลกันได้อีกนิดหน่อยชิดกันได้อีกหน่อยนะ แม่ ยุคนั้นเป็นยุคของอะไรฮะผมถามจริง อัลบั้มกันเองมาแล้วก็มีละครเนาะ ละครเดือนแพร ก็เพลงก็เพราะทุกเพลงนะครับเลินแพร
เอออย่าฟัง
เฮ้อเฮ้ออัลบั้มแรกใช่ไหมฮะ เฮ้อ อืม ครับ เต้นคอนเสิร์ตแรกเต้นกับใครจันจิ นะฮะทุกวันนี้ก็เป็นแฟนมาริโอไปแล้วนะครับผม ก็ถือว่าพี่มาริโอก็ช้ากว่าผมไปหนึ่ง step นะฮะ อืม ก็เป็นช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็เป็นสิ่งที่เราก็ ดีใจนะที่ทุกคนจะไม่ลืมแล้วก็ ผมคิดว่า ถ้าเราถ้าวันหนึ่งเรา มันจะมีอะไรบางอย่างที่ที่จะมาทำให้เราแบบเฮ้ย ลืมกันหรืออะไรหรือมีบางอย่างมาเป็นอุปสรรคให้เราแบบ ให้เรา ต้องให้ความสำคัญกับเขาน้อยลงอย่างเช่นแบบสมมติมีคนไปเชียร์จัมโบ้หรือว่าคนดูเดอะสตาร์ปีใหม่ๆหรือว่าคนไปตาม คนอื่นอะไรเงี้ย พอเรากลับมาคิดถึงวันเก่าๆอะไรเงี้ยอย่างอย่างเมื่อคืนเพลงลูกทุ่งอะไรเงี้ยผมก็ดีใจนะมีคนแบบมีบางคนโพสต์ว่า กลับมานั่งดูคลิปเดอะสตาร์ปีหก แล้วก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเสมอถึงแม้จะง่วงก็ตามแต่ว่าเราก็แบบ เราก็รู้แหละว่าเขาเอาใจเราแล้วก็ แท็กมากันนภัทรมาอะไรเงี้ย แต่ก็แบบเป็นสิ่งที่นี่แหละผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา จะไม่ลืมกันนะครับเพราะว่า เวลาที่ผ่านมามันนานมากมันหกปีแล้ว แต่ผมเชื่อว่าทุกคนยังมีสิ่งดีเหล่านี้อยู่ อย่างเพลงเพลงหนึ่งที่พูดว่า แต่วันเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่าง ยังแพ้ความผูกพันที่เรามี กาลเวลาครับ นี่เป็นการส่งเข้าเพลงที่นานที่สุดในโลกนะครับ
เธอยังจำวันเหล่านั้นได้หรือเปล่า วันที่เราร้องเพลงด้วยกัน เธอยังจำเพลงเพลงนั้นได้หรือไม่ เพลงที่ผูกใจเราไว้ แต่วันเวลา อาจทำให้เราเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใด ให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ
อยู่ข้างๆกันไปนานๆนะครับผม
ฉันยังจำวันเหล่านั้นได้ดี จำเพลงเมื่อกี้ที่ร้องด้วยกันได้ วัน หนาวพัดผ่าน ฉันยังคงเก็บมันไว้ แต่บางเวลา อาจมีที่เราต้องเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ
ขอเสียงให้ตัวเองดังๆหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณความรักที่สวยงามนะครับที่มีเรา อยู่ด้วยกันถึงทุกวันนี้มาหกปีแล้ว พร้อมกันว่า
อยากให้เพลงนี มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใคร คนทุกทีที่เธอเหงา จะมีฉันอยู่ตรงนี้ ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้เธอมีฉันอยู่ เสมอ จะมีฉันอยู่เสมอ
ขอบคุณมากครับผม เอาละก็